เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ อยู่กับผมเองโอเมอร์ซ่ากันอีกแล้วกันครับ ฝากไว้ดูคลิป minecarfe ผมด้วย พีซ มาวันนี้ผมมีระบบแฮกเกอร์มาใช้นะ นี่ผมจะเปิดโหมดบิน เห็นไหมท่านผู้ชม ผมเป็นแบบโหมดธรรมดา แต่ผมสามารถบินได้วิ เฮ้ยอ๋อนึกว่ากล่อง ท่านผู้ชมดูว่ามันอาจจะแหลกๆนิดนึง เห็นไหมแหลกๆมันแหลกๆเหรอ ผมทำอะไรเยอะแยะทุกคนจำ EP โอ้ยลืมไม่ได้จำคลิปที่แล้วได้ไหมที่ผมสร้างบ้านต้นไม้ ตอนนี้กลายเป็นบ้านวิลเลจเจอร์แล้วครับ เอ้ย ออกไป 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 เดี๋ยวผมจะเป็นอะ ฟาดปุ๊บ ไป บ้านของผมด้านบนก็ต่อเติมนิดนึงนะ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม จะมานะ มาแล้วนะครับ ตะกี้มาช่วยป้ายกของ เหนื่อย โอ้ย เฮ้ย นานี่ เฮ้ย ผมเพิ่งฆ่าไปนะ แกไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ได้ไง เฮ้ย ผมไม่กล้าลง เฮ้ย creeper ติดพิษไหม ปิ้ว เป้า ตาย ลองดูสิว่าผมจะเป็นอะไรถ้าผมยิงใส่ตัวเอง ปิ้ว ไม่โดน ปิ้ว อ้าว หายท่านผู้ชม เอาใหม่ ปิ้ว ว้าว ปรับอยู่ไหนอะ ว้าว มันเข้ามาในตัวผมแล้วปิ้วหายไปไหนนะ หายไปไหนอะ โอ้ย ปิ้ว ไม่โดน ผมเป็นนักฮอกไกอันดับหนึ่งในการยิงธนูนะ ธนูน่าจะไม่เป็นใจนะ มา ผมไม่รู้ว่าผมเผลอยิง มานี่ ตกมาหาฉัน ผมคิดว่าผมนอนดีกว่า ปิ้ว ผมหิวข้าวอ่ะ โอเค เช้าสดใสเพื่อ เดี๋ยว ผมเลี้ยงมันมาตอนไหน What? อินลูมินาติย่อมเกิดขึ้นกับทุกคนได้ใน Minecraft ผมเลยต้องบอกคุณไว้ อินลูมินาติมีจริง หน้าแกะนี่ตูดจริง คนละเรื่องเลยครับ ว้าวพวกเราลงไปดูวิลเจอร์คนนั้นกัน ถ้าเขาขายของเกลือผมจะผลักเขาตกน้ำตาย มาเนี่ยไป ไป ไป มาเนี่ยไป ขายแผ่นที่ก็ไม่เป็นออกไป ชิวชิว ชิว ชิว ชิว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 ออกไป เฮ้ย ห้อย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  ห้อยห้อยออกไปห้อยอะออกไปออกไป ออกไป ออกไป ทุกคนได้ยินเสียงรบกวนอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ ออกไป ออกไป ตุ้มออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไป ออกไป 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 ออกไปออกไป ดีมาก โดนกัดกินเลย จะลงหรือไม่ลง เฮ้ย เดี๋ยว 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 What? เฮ้ย เฮ้ย ลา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 เฮ้ลาลาลา บินดีกว่า ผมคิดว่ามันเป็นอิลูมินาติแล้วผมจะไม่อยู่แล้ว ว้าวเป็นไง อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ต่อไปผมจะเสกบล็อกอะไรดีนะ ผมจะเอาอะไรดีเนาะ อันนี้โอเคว่าแล้วผมเข้าใจอันนี้ ต่อไปก็อันนี้โอเคหัวมังกร Ender Dragon เอามา วันนี้ ต้องการ Ender Dragon ฟิว ประดับหน้าบ้านให้มันสวยงาม ด้วยหัว Ender Dragon หัว Ender Dragon หัว Ender Dragon Ender Dragon ทำไมต้องพูดว่าก่อน ไม่รู้สิ ผมที่ไรสาระ ผมเป็นพี่ชีวะตัวที่อยู่กับช่วงไม่แท้ไม่มีสาระ แต่นี่ทำไมมันมีสาระเพื่อน บาย <laughs> คนละเรื่อง ว้าวฮ่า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  ก่อนที่จะไปรับชมผมขอโฆษณานิดนึง แป๊บนึงนะคะ อยากได้แอปโกงเกมเหมือนผม สองเกมนี้อันนี้มันเป็นที่เลือกแมป ใช่ไหม เสร็จแล้วทุกคนกดแป๊บนึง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  ทุกคนกดไปที่ Google เสร็จแล้วพิมพ์ว่า Minecraft เสร็จแล้วก็กดติดตั้ง นั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดพวกคุณอ่ะอยากได้ไหมครับของจริงเนี่ยผมจะบอกวิธีนะ เดี๋ยวแล้วพวกคุณก็เลื่อนลงมาก็จะเจอนี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกอันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะอย่าหานะผมแนะนำช่องนี้เขานะ ช่องเนี้ยเขาเป็นคนสอนผมโหลดเกม Minecraft เนี่ย โอฟี่เกมเมอร์ช่องนี้แหละครับ แล้วผมก็จะพาไป ก็คือ พวกเราอะ กดเข้าไปในคลิปนี้ครับ
นี่ก็อยู่กันกับผมนะครับผมออฟฟี่เกม
แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์
อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมนี้ผมก็จะมา
แล้วก็กด แป๊บนึง
รีวิวนะครับผมเป็นตัวเกม
Google
Minecraft
โคมลืมกดเข้าไปที่โคม เสร็จแล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยแล้วก็กดกากบาทแล้วเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็รอมาสักแป๊บหนึ่งพวกเราก็จะได้แล้ว แล้วทุกคนก็กดออกมาดูทุกคนก็จะเป็นเหมือนผม จะมีไหมครับโอเครีวิวเสร็จแล้วครับ บ๊ายบาย มาเล่นเกมกันต่อ ว้าวเฮ้ยตะกี้เห็นตัวอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกจะตกโอ้ยแหลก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  ผมจะสร้างอุ้ยแหลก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  ผมจะสร้างโกเลมนะครับ ลืม ผมจะสร้างโกเลม อันดับแรก ปุ๊บ ฟักทอง ฟักทอง นี่เสร็จแล้ว ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะ ทำอันนี้นะ โกเลม เป็นตัวปกป้อง ดูประตูมิติผมใหญ่ไหม โคตรนานนะกว่าจะเสร็จ วู้ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บอุ๊ยดีนะไม่โดน อึ๊บอึ๊บซึบอาซาบ ทิปกับเดียวมีสี่พี่น้อง ขายเหล็กในคลอง มา ปิ้วปิ้วปิ้ว ว้าว ปิ้ว พวกเราจะดูได้ว่าบ้านพวกเราอยู่ไหนเพราะผมมีเทสแบบไหนไงล่ะ เฮ้ยผมเจอบ้านแม่มดท่านผู้ชม เจอแม่มด แมวก็ เดินตัดหน้าแมวดำแมวดำจะโชคร้ายแต่แมวดำมันวิ่งหนี ว้าวสวัสดีครับ ผมขอพิซซ่า2 ถาดครับ ได้เลยกันเนาะ เราจะเอามาให้นะ ออกไปออกไปยายออกไป ยายคนนี้เนี่ย กินน้ำดีกว่าตดใส่น้ำปูดโอเคคุณยายเขาจะเจอพิษอันพิศวงอันร้ายแรงของพลังมหาศาลของตดมากกว่า1 ล้านโวลต์ ตดคนนี้มีพลังมหาศาลมากกว่า1 ล้านโวลต์ คุณควรไปหาหมอแล้วได้รับคำแนะนำจากแพทย์และผมก็จะตายภายในที่สุด ก็คือผมจะทำสัญลักษณ์ ก็คือให้ผมจำบ้านได้ว่าอันนี้บ้านผมเพราะว่า ผมต้องออกไปไกลไกลไกลคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ทุกคนฝากดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งใครที่บอกว่าอยากให้ลงคลิปวันพรุ่งนี้ต่อฝากคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ โอเค อยากเห็นโกเลมผีเปรตไหมครับ โกเลมผีเปรตครับ เปรตก็บ้าแล้ว ออกไป เฮ้ออกไป ออกไปไอ้โกเลม ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต้องหน้าฉัน ว้าว คำสั่งนี้มันมีผลต่อความตายของโกเลม สูงไหมครับ เขาไปโดนไพ่ ก่อน <coughs> ขอให้ ขอไปครับมันเหรอ มันอยู่ไหนเนี่ย เราต้องไป อ๋อไปกันไป ท่านผู้ชมเนี่ยผมจะทำอะไรให้ดู ผมทำอะไรให้ดู แป๊บนึงนะ มานี่ดู ดูแล้วจดจำไปใช้ ดู
Digital Twin ด้วย AI เทคโนโลยี
โอเค นี่ไงไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมขอไปดูไลฟ์แป๊บนึง โทรศัพท์ของผมมันเจ๋งอะครับ โทรศัพท์ผมมันเจ๋งเกินอะครับน้องๆ มันเจ๋งเกินอะครับ พีซก็ไม่ได้อยากจะโม้พอละพอละพอละ โม้เกินไปแล้วเรา แม่ผมโดยโม โอ้บนให้อยู่ แม่รู้ว่าแม่ เอาไว้อันนี้ ผมพิมพ์ก่อน แป๊บนึงนะครับ ขอตัดคลิปแป๊บกลับมาแล้ว เฮ้ยก่อนจะพิมพ์ไลน์เสร็จโอ้ มา เดี๋ยวผมขอเล่นต่ออีกสักพักหนึ่งนะ ขอนอนปิ๊บอู้แหลกแหลกแหลก ขอให้หายแหลก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเล่นแมปเบนดี้ โอเคไหม ผมสัญญา วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปเบนดี้ ถ้าผมพูดผิดสัญญา ทุกคนกด dislike คลิปนี้ให้ถึง10 dislike แต่ขอให้กดไลค์ถึง 1,000 ไลค์เดี๋ยวผมจะ ถ้าเกิดใครกดถึง 1,000 ไลค์ผมจะทำคลิป เล่น Minecraft แบบเบนดี้ ตอนที่ภาคที่ 4ถ้างั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย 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 บุยจิบบุยจิบบุยพอแล้วครับ